บ่มันสิออกงวดนี้บุ
บาดนี้ก็มาตามต่องวดครับบ่แม่นมาตามต่องวดบางนึงก็มาถามทางพญานกไปแล้ว นั่นล่ะ ก็ยัง มั่นใจครับว่าพญานกสิบอกคือเก่าหั่นล่ะว่าซั่น มาเบิ่งว่าเพิ่น ทางเซียนพญานกนี่สิยังคงตัวเลขเก่าบ่ครับ หลังจาก คลิปที่แล้วพญานกบอก995นะครับผม อีหยังเกาะจังใดเดี๋ยวนี้สิมาถามเลขไหม เออถามเลข ตัวเลขยังคือเก่าบ่นี่
มันบ่ม่วงนั่นนี่มันจะ
โอ้คือเก่า
ต้น
เอามาขึ้นไปเป็นแดง
มาคลิปที่แล้วบอก995ได้จำได้บ่
เปิดแหม
จำบ่ได้จังใดเจ้าเป็นคนบอก995
บอกเลขเพราะว่าสั่นซองไอ้ท่านน่ะล่ะ เอ้ยอยู่บ้านใดผู้ใหญ่
เออก็บอกเลขกันตัวเทียก่อนมาจะบอกเลขได้995ยังคงตัวเลขเก่าบ่นี่
อัน แม่นบอกเลข
หืม
ว่าอยู่สั่นว่า
เออบอกเลข อยากให้พญานกบอกเลขสันดิ ว่ายังเกาะ
ที่ดีเนาะ
สิได้ยินจังไหนยังบ่เว้าแหมยังบ่ได้ยินน่ะเนาะ
ออกตัวใดก่อน วันที่16ออกตัวใดบอกเพิ่นดูแก้ว แล้วสิได้กงบักใหญ่ได้บินถนัดฮะ ตัวใดก่อน ฮะ นึกแก้วใจ ฮะ แก้วใจ ออกตัวไหนวันที่16น่ะ ฮะบอกถึกๆดู เอาสองตัวแล้วเร็ว ฮะ บอกสองตัวนะบอกตัวไหน ฮะ ฮะ
เออเลขสิออกนี่ละวันที่16นี่อีก7 8 9มื้อนี่
บอกเป็นแม่นรู้เอา
คือว่ามื้อวานนี่ไปกินดองมาอยู่ทางใดล่ะ เออไปกินดองมาอยู่ทางบ้านใดล่ะ เวียกหลายเนาะเจ้านี่พญานก อืม เลข995น่ะมันออกบ่เลข995น่ะ หืม อืม มีความมั่นใจขนาดใดสำหรับเลข995น่ะ อืม เออเลขออกนั่นล่ะ อืม สิไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ดิเดี๋ยวนี้ ลอตเตอรี่ มันยังบ่ออกแต่งวดที่แล้วออกแล้วแต่งวดใหม่นี่งวด16พฤษภานี่2565มันยังบ่ออก เออ จำบ่ได้จังใดเดี๋ยวนี้ โอ้ เงิดนกได้บัดนี่ เออเลขออกนั่นละ อืม แม่นบ่995น่ะแม่นบ่ ขอความชั่วดู ผู้เพิ่นสิลงทุนเพิ่นสิได้ซื้อถือกันนะ รู้จักบ่ความชั่วนะ หึ สิบ่มาตามเลยที่โค้งสุดท้ายนะ นั่น นี่หยังคือว่า82นะบัดนี้ เลขล่างบ่82นะเลขบน995บ่ อืม
ถามพ่อนั่นพ่อที่เพิ่นสิเว้า เพิ่นสิเว้าผู้เดียวดอก คันถามบ่บอกเพิ่น เขาไม่กล้อง
เว้าอยู่วัง182ชัดเจนอยู่ ถึงมันสิมาออกงวดนี้บ่82
ย่าน เพราะว่างวดนึงบ่ออกงวดนั้นมันออก92มาออก19อันนี้มาบอกกันนั้นมันก็ออก12แต่ว่า42
เร็วเร็วเร็ว
เมื่อวานจนอยากไล่82
บอกมาบอกมาสิออกหยังคันมันออกมานี่สิพาไปเต้นดิสโก้
นั่น
ฮะ อิหยังน้อบาดนี่
สัตว์ 82 82แล้วก็
<laughs> ให้มันออกเด้อ82นะกับ995นะ กินบ่ลาบงัวสิซื้อมาฝาก คันถืกงวดนี้สิซื้อลาบงัวขมๆมาฝาก ฮะยำบ่ได้ เอ้าเป็นหยังก็สิยำบ่ได้บ่มีแขวบ่ เฮ้ยสิกินอ่ำเป็ด ฮะโอ้กินอ่ำโอ้อยากกินอ่ำเป็ดเบื่อต้มลาบแล้วว่าซั่น อยากกินอ่ำเป็ด จัดไหนคันเลขถูกนี่ซื้ออ่ำเป็ด
ตรวจอันนี้ให้ปูลูกคนตรวจเลย ตรวจสอง ตรวจดูถ้าถึงวันที่4
อืม อืม ตามนั่นละขั้นถือกนะเลขถือกเดี๋ยวสิซื้ออำเป็ดมาให้ เอาต้มเป็ดนำบ่
82
เออมันยำบ่ยากดอกกินโลด
ย่านออกนี่เลย
อืมแม่น อืมแม่นห้วย
ที่บายแล้ว นอนเลย
รู้แล้วว่ามันแซ่บนะเออแซ่บอยู่ อำเป็ดกับต้มเป็ดแซ่บแล้วเนาะ อืม ให้เลขมันเข้าเด้อ คันเข้านี่สิหามาให้กิน เอาซ้ำนี่แหละเนาะ เออคันมั่นใจแล้วรู้แล้วว่ามันแซ่บนะ
ตัวใด เลขสองตัวมันบอกตัวใด82บ่
เอานี่แหละครับผม FC ครับทางพญานกนะครับผมกระบอกมา สำหรับคลิปนี้มาเพิ่มเป็น82อีกโตหนึ่งครับหลังจากคลิปที่แล้วนะครับผม ได้เลข 995มาคลิปนี้มาเพิ่มอีกโตหนึ่งครับเป็นเลข2โตคือ82ทาง FC มักบ่มักจังใดก็ลองพิจารณาเบิ่งครับบุญนำโชคหาไม่เป็นแนวทางบ่ได้หมายความว่าตัวเลขของพญานกเนี่ยจะถูก 100% นะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ครับเพื่อบ่เป็นการพลาดในคลิปต่อไปของบุญนำโชค คลิปนี้ก็บ่มีอย่างแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ FC ครับขอบคุณครับ